อู้ยมื้อนี้ลูกสาวกูคืองามแท้แต่งตัวไปโรงเรียนแต่เช้า อันนี้เงินไปโรงเรียน ให้มันฮอดโรงเรียนได้เด้อล่ะ จ้าฮอดอยู่ดอกจ้า แม่ไปโรงเรียนกันเด้อ ไปไปพ่อไป มาแล้วมาแล้วไปไปไปเพื่อนสาว จับรถจับรถ อหย่างหามึงมันบ่าวกูสวนไปเลาะเลนไปอยู่บ่
ไป ไปไปไป
เอาโลดไปเรียนสุด เร็ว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 อีหาววอไปทา
เออกูฝ่าอยู่
เออจริงว่ะ
แล้วระบบการบ้าน
แล้วแล้วระดับนี้
อ๋อหาว่าทันได้แล้วอยู่เหลือเหลือวิชาหนึ่งที่เคมีของอันครู่อันนี้ครับว่าทันได้แล้วอยู่เอาไปโรงเรียนมันสวยแล้ว
แม่นอยู่มันสวยแล้วโอ้ยเดี๋ยวครูสีดาเด้นี่
เออเฮ้ยขาบแหลกเขาเรียนยัง
พี่ขาดอยากเล่นแค่นี้กันบาดแล้วเหรอบอ
เออย่างคู่ให้ทรงก่อนเขาแถวแม่นบ่
เออแม่น
อุ้ยตายแล้วบ่ได้พาไปพาไป
ไปหาเฮาฝ่าไปฝ่าไป
ตายแล้วบ่ทันโรงเรียนครูสิด่าเอาพวกนั้นตัวหันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอิ้นกูหยัง
สูคือไปโรงเรียนมื้อนี้มีส่งการบ้านเสาได้สู
เออคือว่าไปโรงเรียน อย่ามาว่าให้กูหลายสู้บ่มีรถ
แมนอยู่
เฮ้ย
สูคือบ่พากันไปโรงเรียนมื้อนี้ให้มีงานส่งยามเช้า
แม่นอยู่
สิไปไสคือเปียสุนเรียน
กูสิไปเลาะ
ไปอีห่ามึงกูสิไปใส่กระหลงกูแต่พุ่นเห็นบ่ผุนสวดกูหันไปหาผู้บ่าวก็ต้องมาว่านกับกูหลาย
สูงานแห่งหลายไก่ที่สอบแล้วงานก็บ่ทันได้แล้วอยู่
อุ้ย หลายก็เรื่องของงานตัวพ่อแม่กูก็รวยอยู่ดอกเงินแก่ศูนย์กูหันก็มีอยู่
อุ้ยสู
แมนอยู่
สู้อย่าคิดแนวนี้แม่นอยู่
อุ้ยหมูเป็นห่วงได้นี่
บ่ต้องมาเป็นห่วงกูสู้ไปห่วงส้มสูหลอดส้มบ่มีหลอด
เอา
เฮ้ย
งานแห่งหลายอยู่สูกูเป็นห่วงสูแม่สูสิพากันไปไสเข้าโรงเรียน
จนหลายบ่ต้องมาห่วงกู
กูก็ต้องมา
ฝาก
งานคู่
มาขวางกู
ฝากฝาก
งานคู่ให้ส่งได้เอา
ไปไปฝาก เฮ้ยอย่ามาว่ากับพวก
สู เอาคือเว้าแนวนี่
อันนี้พวกนี้ไหลสาระ
ไป สตาร์ทรถซิ่ง
เฮ้ย เอาเข้าโรงเรียนแหมเมื่อน
สตาร์ท ว้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าโรงเรียนแหมเข้าโรงเรียน บ่ไปกับสร้างมันเนาะ
เนาะ
ฝ่ากไปโรงเรียนครูสิดาส่งงานบ่ทันจะได้กะสร้างบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
แม่นอยู่ เนาะไปฮะไป
ซอยเต็มที่แล้วไปไป ไปโรงเรียนบ่ทันบ่ทันเลย ไปเอาไปบ้านไปส่งครู ไปคงตัวแล้วหรอบ่
นี่เด้แล้วเด้
ไป
ไป
ส่งไป
จะของ จะเอ๋เฮ็ดหยังอยู่
ไม่บัว
เจ้าของ อีนี่มันเป็นไผนี่
โอ้
เป็นไผ ออกมา ออกมา ไม่อยู่หยังอยู่นี่เจ้าของว่าเขาเขาคักๆเบิ่งอีนี่มันเป็นไผ
ไม่ยัง เอาสาว
จำไว้แน่ เข้านะมาก่อนส่วนเธอนะมาทีหลัง ปากเจ้าของ
สาธุเด้อ เกิดชาติใดก็อย่าให้เห็น อย่าให้พ่อให้เป็นของเล่นผู้ใด
เอาบอยตัวเป็นหยัง
ตายแล้วแล้วไปแล้วเนาะ
เอา
พ่อวันนี้จากพวกนี้แน่เลย
ให้เป็นของเล่นผู้ใด ทนทุกข์ทรมานเพราะการจากไป เหตุจังใดหัวใจสิลืมได้ลง โอ้ ไอ้ลืมคนคนหนึ่ง มันบ่ง่ายคือจังลืมตา เหงาคือไก่เป็นหา เมื่ออายบอกว่าสิไป
เออหยัง
เออแค่มื้อนี้กินข้าวอิ่มเนาะว่าบ่
เออมื้อนี้กินข้าวอิ่ม
เนาะ
นุ่น
ฮะ
พระพุทธของครูอัคนีฮะตัวท่องแล้วบ่
วิเฮาก็ท่องบ่ทันได้คือกัน
พระพุทธเรื่องอันศีลธรรมฮะ
อืม
หาข้อศีลหาข้อที่เราให้ท่อง
เฮาก็ท่องบ่ทันได้คือกันเด้
เออเฮาก็ท่องบ่ทันได้ได้ มาท่องนำกัน เดี๋ยวมันสิจำบ่ได้
เดี๋ยวเฮาจดไว้อยู่อืม
ใส่ เออเออ ดีดีดี เฮาสิเฮาใส่สัญญาณเด้อนับหนึ่งสองสามแล้วก็เว้าเด้อมา
โอเค โอเค
หนึ่งสองสาม ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
กาเมสุมิจฉาจารา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เออนุ่น เฮาว่าเรื่องนี้นี่มันก็เป็นเรื่องสำคัญเลยกับช่วงที่หมู่เฮากำลังเรียน
อืม
ศีลข้อสามนี่เกี่ยวกับการเล่นชู้การประพฤติผิดในกามนี่
แฮ่งพวกที่ไปยุ่งกับ คนที่มีเจ้าของแล้วอันนี้แฮ่งน่าเป็นห่วงเนาะ
อืมแต่อีโตน
อืมแบบว่ามีเจ้าของแล้วก็บ่ควรไปยุ่ง
แม่นเฮาเฮาบ่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความ
แม่น
ก็กับเรื่องของเขาเจ้าหั้นแหม
แม่น
แต่เฮาเป็นกิ๊กแล้วมันก็ผิดเรื่องข้อนี้แหละข้อสามนี่แหละถ้าเฮาเป็นกิ๊กกับเขานะ
แม่น อืม
ฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเด้อ เตือนเจ้าของเตือนหมู่กันไว้เป็นหมู่กันนำแห่งเรือกันซ้ำนี้ <laughs> แห่งเรือกันเรือหลอดลองเรือหลอย
เหลือหลอกน้อยหลอกน้อยเนาะ
เออเรือหน่อยลงไปแล้ว ออกกันเบิดกับเรื่องย้อนเรื่องนี้แหละที่ว่าออกโรงเรียนกันท้องไข่อิงบูอิงลิงกันย้อนเรื่องนี้แหละประพฤติผิดในกาม
อืม แม่น เนาะ เจ๊ก็ระวังแหน่เด้อล่ะ
เออ
อย่าไปถ่องไข่อิงลิงเด้
<laughs> อย่าไปเล่นสู่น้ำข้าเจ้าได้เลยยินบ่บอกเออเฮ้ย บอกแล้วก็ดีมปลเธอมื้อเช้าเธอบ่ได้มาโรงเรียน เฮาว่าเธอไปหาผู้บ่าวเด้
แม่นเธอก็บอกอยู่ว่าเธอไปหาผู้บ่าวเฮาก็เป็นห่วงเธอนะแต่ว่าเฮาเว้าไปเธอก็บ่ฟังเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อืม แม่นดอก เออเฮ้ยบอกแล้วก็คำนะ ฝ่ามือหาเถาะ
ไปติล่ะ
เออแม่แล้วสิด่า
แม่สิด่าโคนี่เหี้ย เมื่อ
บ่แม่นโตสิได้ไปเฮ็ดขนมนำแม่บ่แม่นบ่
แม่น
เออหั่นน่ะ
แม่สิหาย
เฮาก็สินึ่งข้าวล้างถ้วย
เพื่อนก็ไกลไกล
หายน้ำไปอั่นใส่ตู้เย็น
แม่นไป
แล้วจังเฮ็ดการบ้านเนาะ
แม่น
ตั้งใจเรียนได้ล่ะ
ตั้งใจเรียนกันเหมือนแรกสิหามาหลอกกันบะ
สิจบ <laughs> สิจบแล้วแฮง
แม่น
ยากยากเหมือนงานสร้างงานโรงเรียนแน่
เนาะยาก
ยากไปแข่งหัตถกรรมแข่งยาก
โอ้ย ยาก
จั่งใดมึงก็ได้รู้แล้วตั่วว่ามันเป็นจั่งใดมึงอย่าไปคิดนำมันหลาย เป็นหยังเพื่อนเฮ้ย แม่โทรมา ฮัลโหลแม่ อ๋อ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวหนูสิรีบเมือเดี๋ยวสิรีบมา จ้า เฮ้ยปอยแม่กูโทรนำ
เออเออกูอยู่ได้มึง
มึงอย่าคิดสั้นเด้อ
เออ
กูไปละ
สาธุเด้อเกิดชาติใดก็อย่าให้เห็น อย่าให้พ้อให้เป็นของเล่นผู้ใด
ค่ำแล้วเนาะตะเว็นก็ตกดินละ เอ้า เฮ้ย
อิหยัง
ไผนั่นเฮ้ยคือคือคนแท้นี่ปอยตัวนั่นเฮ้ยปอยปอย
ปอยไปไปเบิ่ง
ลืมคนคนหนึ่ง มันบ่ง่ายคือจั่งลืมตา เหงาคือไก่เป็นห่า มื้ออ้ายบอกว่าสิไป ฮ้องไห้ มื้ออ้ายบอกว่าสิไป ฮ้องไห้ตาแดง แทบหมดแรงหายใจ ทิ่มกันได้จั่งใด
ปอยเฮ้ยตัวคือคิดสั้นแนวนี้เฮ้ยหมอนี่หั่น
ก็บักบุกนั่นติ มันทิ่มเราไปแล้วอะ มันรู้ว่ามันบ่มีไผ
บ่เป็นหยังเฮ้ย ตามประสา
เราไว้ใจบ่ได้
ส่ำผู้ชายคนเดียวเฮ้ยหมอนี่หั่น โตอย่าไปคิดนำมันหลายชีวิตโตยังมีค่ากว่านี้เฮ้ย ให้โตกลับมาเรียนคือเก่าซะ อย่าไปหามันเถาะพวกผู้ชายแนวนี้
แม่นปอยกลับมาตั้งใจเรียนเถาะกลับมาเป็นคนดีของพ่อของแม่เนาะบ่ต้องไปคิดนำมันดอกแค่ผู้ชายคนเดียวหนึ่ง
ปอย
นุ่น แคทขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เราคิดได้ เราฮักพวกเธอเด้อ
เฮาก็ฮักโตคือกัน นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือสุภาษิตที่เพิ่นว่าไว้ เปมะโต ชยเต โสโก ที่ใดมีรัก ที่นั่นย่อมมีทุกข์
สาธุเด้อเกิดชาติใดก็อย่าให้เห็น อย่าให้พ้อให้เป็นของเล่นผู้ใด